เสียงดัง
ได้เสียงดัง
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม AndroidGuy ReveiwTH และคุณ TigerNoi โอ้ยแหลกหรือทุนโอ้นั่นเองนะอ้าว เย้ ฉันจะบินบินไปฉันจะบินไปไกลบอส เย้โอเค
มีถั่วไหม
ไม่มี
เอาเฮ้ย
ทุบทำไมอ่ะ
มันทุบเองอ่ะ
ก็บักไงออกเข้าใหม่เร็วออกเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะบักไปกว่านี้ ต้องย้ายที่อยู่แล้ว
มันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เออ ได้ก็ได้แล้วอืม กดออก เอ๊ะ กดไม่ได้ อือหือแรงมาก อือหือ
แลกแลกอะแลก
แรงมาก
แลก แลกนาล็อก
มาแล้ว โอ้โห ยัง ยังเป็นเหมือนเดิม
อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะไม่ใช่ละไอ้ยังไม่จบ
อ๋อใจเย็น
เกิดการบั๊กขึ้นแล้วก็เกิดการหมดอารมณ์การไก่ในการแคส
อ๋อ โอ้โห เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ทำอะไรพี่ พี่หนีแล้ว บ๊ายบาย ใจเย็นตกใจ จะทำอะไร
ไม่ ไม่ ทำไมออกไม่ได้วะ
ให้กดออกเข้าใหม่ไปเลยแบบออกจากไมค์คราฟไปเลยอะแล้วก็เข้าใหม่อ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจนะ
อืมโคตรบั๊กอะเยอะน้ำเปล่าน้ำ ถ้าเป็นน้ำอะน้ำ
เฮ้ยของหายเอ็งขดให้หน่อยดิ
นี่ไงวะ ทำอะไรวะ
ไม่อะมันบั๊ก
ขอบคุณมาก ที่ให้
กดเลยกด กด
จะตายแล้ว โอ้ย
เขายังไม่ตีเลยอ่ะ
เจ็บกันเลยทีเดียว ช่วยด้วยมึงไปชาวล็อกไม่หันหน้าอยู่ได้ตลอดเวลา กินแม่ง อร่อยไปดีกว่า ต้องหนีออกจากที่นี่เป็นที่อันตรายมาก ก่อนที่ creeper จะระเบิดถ้ำนี้
ได้แล้วได้แล้วโอ้ ได้แล้วได้แล้ว
กำลังหนีเลยแม่ง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
โอเคงั้นก็เอาชีวิตรอดในวันที่สองอะคลิปนี้ชื่อไม่ใช่แล้ว มันก็ต้องออกเดินทาง
ชื่อตด ชื่อชื่อว่าเอาชีวิตเอาชีวิตรอดในคืนที่ห้า
โอ้โห นี่มันเพิ่งคืนที่สองเอง
เอาเหรอ
ไม่ใช่ Five Nights at Freddy's นะ Five Nights at Freddy's Sweet but why be as I saw it ว้าวทราย creeper อย่านะ creeper ถ้า creeper มาพี่ไม่เกี่ยว ปิดก่อน
มันออกไม่ได้วะ ต้องมาทายยังเป็น
ทายาเป็นลม จันห้าวิ ใส่ต้องหนีแล้ว ทายาสนะ ปูด เฮ้ยเป็นชาวล็อกเป็นคนล็อกเลยชาวล็อกโอ้ my god ชาวล็อก ตกลงนี่เรามาแหลกกันใช่ไหมโอเคครับตัดไปก่อนนะจนกว่าคน
ยังแค่ถู
จนกว่าคุณโก้เขาจะหายบานะ โอเคมาต่อกันเลยนะผมลืมกดอัดต่อทำไงอ่ะเฮ้ย
เออ
แม่งอุตส่าห์เดินมาไกลไม่ไกลหรอกนิดเดียวเอง
ไหนวะของ
ลาก่อนชาวโลก
มานี่ดิ
ดูแล้ว
น้อง เดี๋ยวมาเซียนอย่างกันเนี้ยมาน้อง
มาเซียนเนี่ยก็
ขี้โอ้ได้หนึ่งอันแล้ว
เซียนเนี่ยก็ อ้วกมาว่างั้นเถอะ อันนี้เหรอ
ไก่
ไก่หนึ่งอันจำได้ อ่า แล้วก็เนื้อแมวหนึ่งอัน
เนื้อแมว
อันไหนวะ
อันนี้ด้วยเออคนแก่สี่อัน
เออคนคน ขนเต่าขนเต่า
เออคนเต่า ไม้
ไม้ไหนอะเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม้พี่
อ้าวไม้เนี้ย มีหกสิบสี่อันเนี่ย
ไม่มี ไม่เห็นมีเลย
ไปหาในน้ำมัน
ไม่ต้องก็ได้เอาไปหาใหม่ไม้มันตัดได้ตลอดไม่ใช่ของแรซะหน่อย
เจ้าของแร่
ถ้าเป็นไดมอนด์เนี่ย หาให้ตายก็ยังต้องหา ถึงจะทำตกลาวาไปก็ต้องว่ายลาวาหาไม่ใช่แล้ว
เรามันละลายแล้วอ่ะ
เออ
เออเออ
บ๊ายบาย
ถ้า ถ้าสมมติทองโดนลาวาจะทำยังไง ไม่ต้องซื้อเว้ย ร้องไห้เว้ย
ไม่ร้องไห้ไม่ทำอะไรเลยไม่
อึดเว้ยคนอึดเว้ยเย้
บ๊ายบาย
กระโดดกระโดดลงตึกไม่ตายเว้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่รอเลย
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
เอา
คลิปนี้จะมาบ๊ายบายกันนะฮะไม่ใช่แล้วว่าพูดตรงกันเลย
ไม่ใช่นะ เออเดี๋ยวถ้าตกลาวานี่จะหาให้ดู
ไม่มี
ถ้ามีลาวา ถ้าตกลาวานี่จะหาให้ดู
<laughs> ไม่หาให้ดูหรอกขำน้ำตา น้ำตาไหลอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาแย่งไก่อะ
โอ้ยอะไร
ไม
ผมเอาก่อ่น
เออตีครั้งหนึ่งเลยตีให้ตายเลย
this fine เนี่ยฮะ
หาหาขนแกะเองด้วยตนเองอ้าวขวานหาย
อ่ะ ขวานดูก่อนมีไหมไม่มี
เอ้า
มันตกน้ำไปลึกพี่อาจจะไม่มีนะ
ไปไปไป
ไปดีกว่า
ไปตัดไม้
บ๊ายบาย
ไปตัดไม้ก่อน
บ๊ายบาย
เอ้ยไม่รอเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปนี้จะมาบ๊ายบายกันนะฮะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยเล่นมุกอะไรน้องหนาเนี่ย มันแค้นไหมครับกันนะ
เออว่ะ อันนี้มันไม้โอ๊กนี่มันไม่ใช่ไม้ดำธรรมดาเนี่ย
ใช่ไง เอ้ยมันไม่ใช่มันมันคือไม้ไม้ดำไม่ใช่ไม้โอ๊ก
เนี่ยมัน
อ้าวเราที่คราฟโต๊ะคราฟทำไมเอาบ้าไปแล้วโอ้ยมีสองอันเลยจำไว้
ดูดิ
อะไร
เอาไม่ใช่ แม่ดู
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
นี่ มั่ว ดูนะ
ของข้าเป็นแบบนี้
ดูนะ ดูสเปรัสโอเวอร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก
ดู ดู
เออช่างมันเถอะเห็นแล้ว เห็นตั้งนานแล้ว
ดูวะ นี่โอ๊กไม้โอ๊ก
มันคาบของได้นะ
อันนั้นมันไม้โอ๊กดำ
มันแกะนี่ไปหาแกะ จะฆ่าแกะ
นี่ไม้ ฆ่า ฆ่าแขะ แขะตาเลยอาให้ของ
ชนะแล้ว ได้ขนสี่อันแล้ว ในที่สุดก็นอนได้
ไป
ไปไหน ยังไม่ได้ตัดไม้เลย
สร้างบ้านนะ
โอ้ย สร้างตรงนี้ไหม
เออ
ตรงนี้ดูราบรื่นดี ราบรื่นราบ ราบรื่น
กินลาบเหรอ
อืม อร่อย จะสร้างแบบเป็นบ้านหรือจะสร้างเป็นแบบ ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้มันดันเยอะเกินไปอ่ะ จะมีตัวอะไรออกมา
มีขี้
ฉันจะจะจะช่วยไก่น้อยเอง โดยการสังเคราะห์ ไปส่งเคราะห์ด้วยการตาย
ตาย
ลาก่อน อุ้ย จะตายเองเนี่ย
อืมจะตายเอง
ตายซะ ไก่น้อย อ้าวเฮ้ย ตายกลางอากาศโคตรแรง
เองอาจจะตายนี่แหละ
เออ
หลอกเล่น
โชคดี
ทีนี้จะไปลงดัน ของพร้อมเต็มที่
ของไม่พร้อม เต็มที่ ขี้ไม่เต็ม
ไม่มีไฟว่ะ
ปวดขี้ว่ะอุ้ย
เฮ้ยมีใครมีไฟวะ
ไม่มีเว้ย
กายเนี้ย
ไม่มีเว้ย
มัวละแต่ไม่เหลือ
อืม รู้ได้ไงวะ
ไปดูดูตัวเองดิ
เห็นแล้วเออมันขุดโคกันไม่ใช่ตกจะ พูดไม่ทันขาดคำ
เฮ้ยสวัสดี
พูดปุ๊บ ถ้า ถ้า
เฮ้ยเร็วทอดมา
ถ้าตกจะหาให้ดูเลยฟึบ
มีเท่าไหร่วะ
ตกเลย มีหกอันเอง
เดี๋ยว อ๋อของข้าหมดเลย
ขุดโคต่อ
ใช่ไหม
ทุย ของพี่บางอัน
ของข้าบางอัน
อืม เอาไปให้หมดเลยไม่เอา โคเดี๋ยวสร้างเองเดี๋ยวสร้างใหม่ก็ได้
อืมไม่มีตัวอะไร
อืม
สืบสวนแล้วไม่มีตัวอะไร
เดี๋ยวปรับไประดับหาเจอแน่นอน
โอ้ไม่เจอเอ้ยเจอนั่นน่ะเจอแต่ไม่เหลือ
อืม แพ้แน่นอน ทำไมวันนี้มันฟันวันที่โศกเศร้ามา
อืมไอ้นายสุกเศร้า
พอนายได้ออกจากกลุ่มแก๊งคิโอคิโอ แล้วฝนก็ตก
ช่วยด้วย
และฟ้าก็มืด ไม่ใช่แล้วพอเฮ้ยพูดเล่นอะไร
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยเว้ย
ขึ้นไม่ได้
จริงเหรอเนี่ย
จะโดน creeper ระเบิดคนเดียวนี่แหละ
ช่วยด้วยฉันจะฆ่านาย โอ้โห ขุดมาเองแล้วกัน ไม่ไม่ไม่พี่ลงไปช่วยพี่ก็
มีบล็อกมีท็อตไหม
มีเว้ย ล้อเล่นไม่มี ขุดหินกัน
มีท็อตแต่ไม่เหลือ
มีมี
เหรอ
มีมี
แต่ไปคราฟดิ
อืมเดี๋ยวคาบให้ เอาไป
จะลงดันหาเหล็กน่ะให้จะให้หาเหล็กให้เอง
ใช่เหรอ มา ไปหากันเถอะ
ครับท็อตยัง
แม่งลืมว่ะ แต่มีโต๊ะค่ะ เกือบตกเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้เหรอค่ะ
อ่ามีแปดอันละ
อ๋อ
I believe I can fly แล้วจะทำยังไงมันตรงไปมันก็นั่นนะเจ็บ
โอ้โห
อะไรวะโอ้ข้างล่างเห็นเลยชัดเจน
creeper ใครมีธนูมั่ง
แต่พี่พี่เกือบลงไปแล้วเมื่อกี้
ใครแหละจะเกือบลงไปก่อนคนแรกเลยแหละ
ไม่ พี่ไปละบ๊ายบาย
เอาตึก
กดผิด ใจเย็นๆพี่กระต่าย
แป๊บลบลบลบ ลบ
หน่อย
ได้แล้ว
ไม่ไหว จะไม่ไหวแล้วนะ
ใครเอาสายวางวะ
น่าจะวางที่ถือดาบอยู่
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆ
ตืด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 
เฮ้ยตัวดำ
ตืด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 จริงเหรอข้าไม่ตัวดำ อ้าวจริงเหรออ้าว
ตัวดำปีปีโอ้ยเจ็บ
อืมเจ็บไหม โอ้ยโคตรเจ็บอะถ้าตีลง
เออตกเฮ้ย creeper
ตายไหม
ตายสลิมไหนล่ะ
ไม่เหลือ ตายแต่ไม่เหลือปักทอดปักทอดปักทอด
อุ้ยตกใจกับกับตีโก้แล้วอะไอ้เกียด้วยว่าซอมบี้
ปักทอดปักทอดปักทอด
แล้วซอมบี้เฮ้ยตีโก้ตีโก้ตายใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ตาย
อะไรโอเค
เลือดเต็มเลย
โอ้โหขุดโคให้หน่อยเดี๋ยวพี่
หา
เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวอ๋อ
เอาเดี๋ยวหาเลขเดี๋ยวหาเลขมา
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวหาเลขให้มา
cobblestone วางไว้เป็นจุด ว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว
เอ้ยเอาท็อตมา เดี๋ยวไปปักไปเรื่อย
เดี๋ยวปักให้
เจอถ่าเอ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเดี๋ยวขุดให้
ไหนวะ อุ้ยเจอเหล็กเต็มเลย
เนาะ
ขุมทรัพย์ชัดๆ
เออขุดเลยขุดเลย
ใช้อะไรขุดอะ
เรารวย
ทุย
มีเอ็งมีอะไรอ่ะเอ้า
มีดิไม่มีได้ไง
มี
กลัวตัวอะไรมาวะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ก็มาคุมกันหน่อยก็ดี
ไม่เดี๋ยว
พอลงดันแล้วมันเสียวๆตูดว่ะ
จริงเหรอ
เออมันกลัวโดนตุ๋ยอ่ะ ไม่ได้ตุ๋ยแบบนั้นแบบโดนมันระเบิดเต็มเต็มหน้าเต็มหน้าเต็มตาอะไรเงี้ย creeper สวัสดีครับ
จริงเหรอเอ็งเห็น creeper
ไม่เห็นพูดเล่น
ถ้าเจอ Enderman อ่ะ
ทุย Enderman มาอยู่อะไรในนี้ คุณโก้ปี้
อ่าสมมติถ้า Ender Dragon มา
<laughs> มันยังไม่มีเพิ่มเลยอะไรวะประตูประตูมิติดีเอ็นยังไม่มีเลย
เอ้ยอย่าอย่าแย่งดิโอ
พี่เจอก่อนนะความจริงอะแต่พี่ไปขุดตรงนั้นก่อน อ่ะไปให้อุ้ยโทษกดผิด
โอ้
ให้อาหารหนึ่งอัน ผู้เล่นไม่
เออไม่ให้เลย
ไม่ให้เหรอเดี๋ยวพี่
ไม่เห็นเลย
กินไป มันต้องกินแบบดิบอะใครหยิบอาหารไว้ก็หยิบไปเลยนะ
ไหนวะ
จะเผาก่อน แต่หยิบไปหมดนะหยิบไปหมดจะหาเฮ้ยไม่หาหรอกเจอไอ้นั่น
อาค่าขอขุดหนึ่งอันพอ
เอ้ยขอโอ้
เออขอขุดหนึ่งอันพอ
หนึ่งอันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เออพอ
เอา
เอ้า <laughs> อะไรวะอ่ะ
แย่งไหมวะ
ไม่ได้แย่ง
เอามานี่เดี๋ยวตีตายเลย
ไปขุดดิไปขุดมันโยนมันโยนทีมันโยนไปสิบอันเลยนะ เพราะมันโยนอันเดียวไม่ได้เหมือนในคอมนี่ โอ้ย
เอ้า
จะตายแล้วเนี่ย ดูเลือดเลย
เอ้าเอ็มมี่เอ็มมี่หลบอะเร็วดิ
ถ้าตายจะหาให้ดูเลย
เร็ว
ดูก่อน อะไร
เอาไปเอาไปพอแล้วค่อยจะค่อยเอาอันนี้เป็นถ่านไม้ไปเก็บไป
เก็บอะไร
อันนี้มันใกล้จะหมดแล้ว
อะไรล่ะ ไม่เข้าใจ
อาจจะเพิ่มความเติมให้อ่ะนี่เพิ่มเสริม
โอ้โห มัน มันลดเร็วมากเลยนะที่ใช้ต้นไม้อะ เร็วโคตรเลยอะ แบบโคตรของโคตรเลยอะ
เอาอีหมดแล้วแค่นี้เหรอ
เออ
หมดแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วดูเดี๋ยว
จะไปเจอตัวอะไร
เก็บแล้ว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเก็บแม่งเลย
เก็บอะไรอะ
ไม่เอาหมูสเต็กใช่ไหม
เอาออกมา
เอาเดี๋ยวเองอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ขุดโคอยู่
บุตรโค
บุตรแห่งโคมาแล้ว
บุตรแห่งโคถ้าอยู่บ้านอยู่บ้านในถ้ำนี่จะหาอยู่
ทุยเมียว
มา
เสี่ยงเกินไป เจอเหล็ก อันนา
อีกแล้วมึงจะเจอเหล็กแล้วในถ้ำนี้มีแต่เหล็กว่ะ
เออ แม่งทำแห่ง
ไปเอา
ทำแห่งเหล็ก
อยู่ข้างนี้
เนี่ยวะ
ข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณ
เนื้อหมูย่าง
อร่อย อร่อย
นะ
กันเลยที่
ป่านนี้เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จเลย
ป่านนี้มันหายแล้ว
อะไร
เออต้นไม้หาคนไวเลยพูดจริง
บอกแล้วเคยลอง
บล็อกไม้
มาสิบสี่นาทีละ โอเคนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากดูอีกก็กด Subscribe ถ้าใครชอบมากก็กดแชร์ ถ้าใครไม่ยุ่งก็ เอ้ย ถ้าใครไม่ชอบก็อย่ายุ่ง
ใครใครกดแบบทำแบบนี้
อย่าโดนต่อย
เดี๋ยวโดนถีบ
โอ้โห มาเป็นชุดเลย ชุดนักเรียนซะด้วย
กันหน้าเชิญใหม่บ๊ายบาย
ใช่ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ บ๊ายบาย
วั
อันนา
นนั้
โดยรักกันต้นหอม
น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กอยควาย
ทุย